ไม่กินนะหัวหาร
ก็ซื้อมาขายต่อเพราะว่าใจอัยู่
ครับสวัสดีคร บ
อือฮึ
กินข้าวยามเที่ยงกับ
ก็ซื้อมาขายต่อเพราะว่าใจอยู่
ครอบครัวตายายนะครับ
คือไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
อยู่เถียงไร่เถียงนานะครับ วันนี้น้าต่ายเลี้ยง สงสัยน้าต่ายจะโชคดีมั้งเย็นนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่หิวข้าว
หิวข้าว <laughs> ตำมะละกอด้วย ปิ้งไก่ด้วย
ซื้อ
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าไปหาหมอฟัน
ไปหาหมอฟันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย โอ้โห น่าเห็นใจยังไม่ได้กินข้าวเช้า
อ่า
ข้าวเช้าข้าวเช้า
ตอนบ่ายเลยบ่นี้
เออรุ่งบ่าย
ข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวยามมื้อเช้าวันลากินข้าวยามมื้อเช้า
พูดสิ
มันก็เลยถึงขั้นยังไม่อยากพูดอะไรหิว
ยามมื้อแลง อืม อืมอ่ะ
ข้าวเช้า
กองเขาน้อยยังว่าแต่ขาลูกบ่
เปิดนี่จ้ะถ้ายืดเป็นน้ำบ่
เขายังไม่ได้กินข้าวเช้าเพื่อเหรอ
เออ
ก็จริงก็ถ้าได้กินคือกันบ่
ใช่
ว้า
ตามเขาเลย
ตำหู
เอาคนละที่
ไปรักเออรักรัก
ตำทะเล
รักษาหุ่นไว้
ดีนะ
ตำให้เดี๋ยวมันต้องตับ
กุ้งเยอะอยู่
ก็จริง
ตำหูเสิร์ฟปลาหมึกเอ้ยเสิร์ฟปลาหมึกเสิร์ฟกุ้งเสิร์ฟปลา
สูงอะเด้อ อืม สูงอะเด้อ
มันเริ่มกวนแล้ว
แต่ว่าให้ให้ไปสมัครเป็นสมัคร
อืม
นะ
ตำรวจ
คนร้อน
รับโจร
ไอ้มุกคนว่าอ๋อไปเจกเป็นบ้าแล้วมีเว้าน้ำเลย
แลนโดยโยยโยย
มันก็เว้าก็จ๋าเนาะ
เป็น
น้องโลก
เสียอย่างเดียว
เป็นโจรจับตำรวจไม่ได้ปะ
ฮะ
เป็นโจรจับตำรวจไม่ได้ปะ
โอ้ย
แล้วแต่ว่าให้ก็จึงเป็นตำรวจ
อืมเป็นตำรวจ
เป็นโจรไม่ได้ปะ
ฮะ
เป็นโจรไม่ได้
จนเท่นะ
เอ้า
เออ
ตายตอนสุดท้ายจะรอดโดน
อืม
ตำรวจนี่มันในโจรแต่แท้
โจรนี่เท่เลย
ถ้าโจรตายนางจบไปเลย
อืม
อืมจริงๆแล้วนะโจรนะคือพระเอก
เออ
ตำรวจนะคือคนร้ายถ้าไม่ได้โจรนะหนังมันไม่ได้หรอก
ความคิดมึงเนาะ
อืม
โจรคือพระเอก โอ้ยหามึงเอ้ย
เข้าใจแบบว่า
แล้วก็เอาไว้เจออย่างถ้าไม่ได้ถ้ารอหนังจบเลย
ถามแต่หน่อยถามแต่หน่อยมา
ทำตานอด
ถามแต่หน่อยว่าไงเจ๋งไงขึ้นมาอยากเป็นหยังวะเป็นตำรวจบ่
แต่มึงก็น่าคือคือโจรอยู่สิวหลายแต่
เห็นไปเรียวทะเล
โจรล่อโจรล่อไงโจรล่อ
แต่ทะเลดีแท้
หล่อโอ้ยหล่อมาแต่โบกเลยนะ
รอบ่แล้วเนาะเฮ้ยอืม
มันคือไปเลยรอไปแล้ว
ถ้าไม่ลองใจคือดีมั้ง
ได้แล้ว
อันยังกองกลือดี
อัน
อันยืงนี้
ที่ไหนนะดาวเรื่องก่อน
อะไรโยพอภาษา อันยืงเห็นซิวลายนะอันยืงกองกือ
เจ้าเจ้ามาจะเชื่อนะเจ้ามาจะประเทศเธอเนี่ย
โรฮิงญา
เจ้ามาจะประเทศไปเลยนะ
มันมาจากโรฮิงญา
หัว
เชื่อฟ้าชื่อก็ไม่ได้
โล โลหิวยา
มาจากประเทศคุณข้าแม่
โลหิวยา นึกว่าเห็น
โล มาจากโลโพดยา
โอ้ นี่มันแปลกเนาะ คนตัวเฮาเห็บหมาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมา มันตัวยืดๆขึ้นมาเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งอันโตมึงไปเบิ่งไปเบิ่งอันรูปบ่าวถ่ายไว้ตั้งแต่ตัวน้อยๆสังกะปันนี่เด้
ไปเบิ่งย้อนหลัง ไปรับอัน
อีกสัก อีกสักหน่อยเขาก็สูงไปเจ้าละ
เออมันแน่นอนอยู่แล้วสูงกว่ากูนะ
ไปรับอันปริญญาน่ะเนาะท้องตรงนั้นต้องสวดออกมา เสือโพกแบบเดี๋ยวนี้บ่มีสุอัน
อ๋อ ไม่แต่ก่อนมันเป็นเสียงไง
คุ้ม
คือมันนะคะค่ะซื้อจงรู้สิง
ที่แรกๆที่แรกๆ
งาคือรู้สิงเลยอะ
บ่เป็นหยังไปไปรับของมันแท้ได้เนาะบ่เป็นหยัง
ที่แรกๆนะคือพออยู่ แรกๆแรกๆคือพอ
อันปลั๊กไฟกับเพิ่นเพิ่นแฮงเอาไว้ต่ำๆเนาะไปนำจก
อืม
เดินมามันเซ่ง่ายมากเลยอับจน
ดงนะมาดื้อดื้อดงอะมาดื้อดื้อดงนะมาดื้อโบ้ยคุณ
ง่ายมากง่ายมากเลย
เออทวน
อืม
เออครับเออครับเออเด้อ
เขาเพลงกูเด้อมันมาเขาเพลงกูเด้อ
ให้แม่นเอาใจเพื่อนนะเพื่อนนะโอ้ได้ใจซะเด้อ
ไปลักจกแต่อัน
บอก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 ว่าลักกี้ว่าเขาเพลงกูเด้ออะไรอะ
ปลั๊กไฟ
อ๋อตอนนั้นเขาเห็นออปติมัสตกอัพบอกตอนนั้นนะออปติมัสขึ้นมาเก็บขยะ
บัก นินจามึงต้องอาบน้ำแน่นอนมันนี่นะ
เขาบ่อาบได้เนาะตอนนั้นจกซื่อๆแหละ
ปอมปอมมาเลยอาบเนี่ย
ย่างไปเตาะแตะเตาะแตะ
อาบน้ำ
โอ้ยฝนตกนี่กว่ามื้อนี้
พระเพิ่นอุ้มไปโอ้ยอุ้มมาเอาหลานข่อยซะเนาะว่าอุ้มไปแนมจนสุดตาคันมัน
มาแน่ บักกล้าทายกับไปตารางมันหก โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวโอ้เขา
ก็
ลืมลืมลืม
เราไปไปไปให้
โอ้ย
ลืม
ปลาดิ
FC เอ้ยมาเด้อกินข้าวทำอิ่ม
เอิ้นแหน่เอิ้น FC กินข้าวเด้อ
เออมาเด้อมาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ตาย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 โทรศัพท์กูขาหอน
มีทายมีจบคลิป
ดับตับ
เอ้า
โทรศัพท์หอนโทรศัพท์ตายกึ่งดึง
นี่บ่บ่ถูพอจ้ะ
นี้มันมันอัปโหลดอยู่
อืมอ๋อ
มันอัปโหลดคลิปพร้อมและถ่ายพร้อม
โอ้คนนึกว่าโอ้ยอันกินกระปูเพิ่น
นินจายังมานั่งเฝ้านินจาไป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 
ฮัลโหล
บ่นะ
ยังยำเลย
ก็รอก็เลิกเราเลิกหนังแต่
อืม
บ่
มันคือดีเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งปิ้งไก่มันก็เป็นตาแซ่บไปแล้วยามเที่ยง
หมดเท่านั้น
มีข้าวปุ้นพร้อม
อืม
อยากเกิด
มันเริ่มไปแจ้งเลยได้ไล่เอ้ย
อื ม
แม่แป๋วพร้อม FC หลายๆคนมาเด้อ
มาหลายคนมันก็อังกันอยู่หันพุ่นเนาะ
มาหลายคนมันก็เบิดแล้ว
เอ้ย มึงแน่ก็จริงวางสิเบิด
ว่าหันขออนุญาตเด้อบ่ได้รับสายว่าหันจักผู้ใดโทรมากำลังถ่ายคลิปอยู่ อีกจักหน่อยยังโทรมาใหม่ก็ได้
ก็มีเส้นหมูอืม
โอ้ย โอ้กูหาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ
กินอยู่หั่นเด้
อยากจะง่วงไปหันมันนี่มันคืออะไรมีไปสิเลยแล้วเนาะ
แต่ว่าปีมื้อนี้นะไปเบิ่งน่ะ
อ้าวจงเขาไปเกิดหรออืม
อีดำก็ยังก็มากินน้
ไม่กินต้มไก่
เอามา
อ่ะ
ต้ม
ผมบอกมือสังหาร
เอ้า น้ำเทาะอยู่หันคือใสแท้น่ะเพื่อลองทอดเสือ
แต่แกงอันนั้นบ่
ค่อยดีเขาเจอ
ว่าแกงอีปอมๆ
หมดกัดมัน
เออ
มันลงไป
มะพร้าวก็ยังกินต้มไก่
เออผมผมไปนอนบ่
ไม่อะ
ก็กินนะ
จำมาหา
นินจาไปอย่ามาเตะขากล้องเด้อ
มันจะจับไก่มันจะ
ล็อกไปกันไกลก่อน
มันคือบ่มา
เฮ้ยต้องมันนอน มันนอนแล้วก็ค่อย
เอออันตาหัวว่าเมื่อวานยามมื้อเช้ามาเงือกเลย
นะ
มาใกล้ๆบ่
เออ
ตามเราจะลด
บ่
มาเขาไล่ไก่นี่
ต้มอยู่ตู้เย็นนะบ่บ่บ่ลงมาให้มา
ได้
ลงมาแล้ว เฮ้ยนายย้อนกลับไปที่หมายสามสิบตัว
เบิ่งแหน่มันก็มีเขาเบิ่งได้เลยเนาะเบิ่งแหน่
ดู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 หนึ่งสองสาม
เออ
มันตัดกึบกึบอยู่
สามตัวสี่ตัว
เพิ่นก็ถ่ายทอดนำคือกัน
ว่าแต่จอดกูเลยน้ำลายเหย
กินเขา
ไก่ทอดอยู่ไข่เลย
น้ำลายเหย ปลาคาเนี่ยก็นอนอยู่บักคลอเอ้ย
เขานี่เป็นตาเฮ็ดแนวบ่
โอ้ยหมดอะนะมันกัด
เนาะมันบ่แข็งปุดปัด แต่ว่ามันอันนี้มันคือสิมันถูกฝนเนาะเขาเขาจะเอาน้ำท่วมเด้
อืม
นี่ว่าสิเอาอันนี้ล่ะ
ต้นจับเข้าเผือแสนที่สุด
เขานะก็เขาสุกแล้วแซ่บที่สุด
ข้าวหุง
ข้าวเจ้า
มาแต่บางคนก็มีแสบ
เนี่ยเราไปซื้อโหปอกกันเฮือน้ำหมูคือเท่าที่สักสองอันสาม
อืมกันสบายเลยแล้วก็มันไม่เหม็นด้วย
เพราะว่าบ่เลยบอก
ต้องน้อยแม่เขาต้องมากิน
มันจ้า ออกไว้
แต่อยาก
บางแน่บักเก่งนะเพาะ
ออกไป
จะกินพับปิ้งหมูควาย
เออ
เมื่อนี้เนี่ยคันเซอร์มันไปเกลือหัวอาหารเนื้อหมูนะมาละปีพ่อ
แต่พอนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิ้งนะ
สั่งโคเลยดองเออก่อนนะ
มาแรง เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแรงกันพ่อโชคดีพ่อสิซื้อสู้กินอยู่
เอ๊ะ ของบ้าวเนี่ย
พ่อโชคดีซื้อสู้กินอยู่
เดี๋ยวเมื่ออารมณ์สุนที่ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ย่างหมูเลย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ